ลอดภัยคนอื่นไม่เดือดร้อน ไปถึงเป้าหมายได้อย่างมีสวัสดิภาพ
เห็นไหมอันนั้นน่ะก็คือ ตัวที่เป็น ผลลัพธ์การเรียนรู้ นะ เราสอนเนี่ยเพื่อให้เขาไปมาอย่างมีสวัสดิภาพ <laughs> จะไปไม่งั้นก็ไปไหนไม่ได้มาไหนไม่ได้ใช่ไหมไปมาได้อย่างมีสวัสดิภาพโอเคนะคะทีนี้ ไอ้ไปมาได้อย่างสวัสดิภาพของเด็กที่กระบี่ นะกับของเด็กในกรุงเทพกับคนของเด็กบนดอย กับของเด็กที่อยู่ชนบทห่างไกลกับของเด็กที่อยู่ในเมือง เหมือนกันไหมคะ ต่างกันเลยนะคะ เด็กที่อยู่ในชนบท นะคะ คงไม่ใช้รถเก๋งกันมากนักนอกจากบางคนใช่ไหมคะคงไม่ได้ใช้เขาใช้รถอะไรกันใช้อะไรที่จะเดินทางไปมา คะ มอเตอร์ไซค์ จักรยาน ใช้มอเตอร์ขาไงนะคะเดิน <laughs> นะคะ เห็นไหมคะ ถ้าชนบทอาจจะมีขี่ควายก็ได้ใช่ไหมคะ <laughs> อะไรอย่างเงี้ยเกวียนก็ได้ใช่ไหมคะในบางเรื่องรถอะไรนะ อีแตนหรือรถอะไรที่ นะคะสามารถพวกนี้ก็คือเป็นสิ่งที่ อยู่ในท้องถิ่นนั้นเพราะฉะนั้นถ้าจะเรียนเรื่องนี้ให้มีประโยชน์เนี่ยก็ต้องเรียนว่าวิธีการใช้ วิธีการเดินให้ปลอดภัยลัดข้ามทุ่งนามาเนี่ยเดินให้ปลอดภัยทำอย่างไรใช่ไหมคะแล้วก็ถ้าจะใช้จักรยานจะใช้อย่างไรนะจะขึ้น ซ้อนท้ายมอเตอร์ไซค์เนี่ยจะทำยังไง นะ โอเค แต่ จะแตกต่างกับ อีกบริบทหนึ่งนะคะ ในกรุงเทพอ่ะ มันต้องสอนอะไรอ่ะ โอ้โหในกรุงเทพต้องสอนหนึ่ง รถเมล์ รถไฟฟ้า รถแท็กซี่ มอเตอร์ไซค์ นะ เรือ โอ้โหเพราะฉะนั้นเด็กที่อยู่ในกรุงนี่ต้องเรียนเพียบเลย นะต้องเรียนเพียบเลยเพราะมันเยอะมากแล้วก็จริงๆมันสัมพันธ์กับชีวิตเขาทั้งหมดเลยค่ะ นะคะแล้วคุณคิดดูซิแต่ละเรื่องแต่ละเรื่องที่เรียนเนี่ยมันจะไปสัมพันธ์กับเรื่องอะไรได้อีก หลักๆคือเรื่องของความปลอดภัยใช่ไหมคะเพราะนั้นถ้าขึ้นเรือให้ปลอดภัยขณะที่เบียดเสียดยัดเยียดกันเนี่ยทำยังไงนะคะจึงจะต้องระมัดระวังอะไรใช่ไหม เช่นเดียวกับ ในรถเมล์รถเมล์นี่ นอกจากความปลอดภัยในเรื่องของการขึ้นลงแล้ว ยังต้องปลอดภัยจากมิจฉาชีพอีกต้องระมัดระวังอีกนะการล่วงเกินนะอะไรต่ออะไรอุ้ยมันเยอะแยะไปหมดใช่ไหมคะแต่ถามว่าจำเป็นไหม จำเป็นสำหรับชีวิตของเขานะคะเพราะฉะนั้น ตอนนี้ ทุกท่านคงเริ่มเห็นใช่ไหมคะว่าเห็นไหมคะว่า คือสิ่งที่สอนในหลักสูตรสมรรถนะเนี่ยมันจะต้องเชื่อมโยงกับบริบทและก็ชีวิตของผู้เรียนแต่ นะคะถึงแม้ว่า เราจะเรียน content กันที่มันไม่เหมือนกัน นะเพราะว่า ตรงนั้นต้องเรียนเรื่องเรือตรงนี้ต้องเรียนเรื่องเกวียนตรงนี้ต้องเรียนเรื่องจักรยานตรงนี้อะไรก็แล้วแต่เนี่ย แต่สรุปแล้ว เรียนแล้วจบ ต้องได้ concept เหมือนกัน concept คืออะไรคะ concept ล่ะ คือ จะไป จะมานะคะต้องรู้จักเลือกใช้ ยานพาหนะที่เหมาะสมและ ใช้มัน อย่าง อะไรฮะอย่างเหมาะสมถูกต้องเพื่อให้เกิดสวัสดิภาพความปลอดภัย เพราะนั้นจะอยู่เหนือภาคเหนือภาคใต้อะไร มันต้องได้ concept นี้ ใช่ไหมฮะแต่ content มันต่างกันได้นะและ content ที่ต่างกันมันก็เลยเหมาะด้วยคือ มันก็เหมาะกับ เอาไปใช้ในชีวิตด้วยนะคะถ้าเผื่อว่าอยู่ในชนบทห่างไกลเนี่ยแล้วไปสอนเหมือนในกรุงเทพบางทีต้องสอนถึงขนาดเรื่องขับรถใช่ไหมคะเพราะมันต้องใช้ขับรถอ่ะ และเอาขับรถอันเนี้ยไปสอนเด็กที่อยู่ห่างไกลซึ่งไม่มีรถน่ะให้ขับอ่ะ นะ มันก็ เด็กก็ไม่ได้ใช้ค่ะ อย่างเงี้ยค่ะ อันนั้นตรงนี้อาจารย์เข้าใจชัดนะคะเพราะนั้นสรุปก็คือว่าภาพนี้ค่ะคือ ขึ้นต้นด้วย S เป้าหมายก็คือ S ตัวนำพอมี S เสร็จแล้วเนี่ยตอนนี้ก็เสริมว่าเราก็มาดูว่า จะให้ K อะไรเด็กเด็กควรจะมี K อะไร เพราะฉะนั้นเป็นการให้เด็กเรียนรู้ K ในขอบข่ายของงานที่ทำมันไม่ใช่เป็น K สเปกสปะไปหมดแต่เป็น K ที่จะช่วยทำให้งานนั้นๆเนี่ยประสบความสำเร็จนะคะแล้วก็แน่นอนไอ้ตัว A นี่มันก็ต้องเป็นตัวนำมาแหละนะคะเพราะว่ามันใจมันนำทุกอย่างนะคะมันก็ต้องไปสร้างตัว A นะคะแล้วก็ เมื่อ K กับ S ได้ นะคะก็สามารถที่จะนำเอา KSA ทั้งหมดเนี่ยไปประสานแล้วก็ ฝึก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 ในสถานการณ์ที่หลากหลายเขาก็จะเกิดสิ่ง นะก็ชัดเจนนะคะก็ขอสรุปทั้งหมดก็คือว่า หลักสูตรฐานสมรรถนะ นะคะจริงๆแล้วทำได้หลากหลายรูปแบบนะคะ โดยทุกรูปแบบ จะต้องมีเป้าหมายมุ่งให้สมรรถนะเป็นผลลัพธ์การเรียนรู้ทั้งสมรรถนะหลักและสมรรถนะเฉพาะ คือ ผู้เรียนจะต้องเกิดทักษะในระดับที่สามารถนำไปใช้ได้จริง โดยมีความรู้เป็นตัวเสริมและมีเจตคติหรือคุณลักษณะต่างๆเป็นตัวหนุนและตัวขับเคลื่อน หลักสูตรสมรรถนะอาจมีลักษณะที่แตกต่างกันได้ในวิธีการพัฒนาสมรรถนะนะคือจะไปจัดการเรียนการสอนแบบไหนยังไงสามารถทำได้ นะคะอาจจะแตกต่างกันได้ ประเภทของสมรรถนะ อาจจะแตกต่างกันได้ นะคะ ความเข้มข้นของสมรรถนะที่ต้องการอาจจะแตกต่างกันได้ นะคะซึ่งทั้งหลายทั้งแหล่นี้ควรจะเลือกใช้ให้เหมาะสม กับความต้องการและบริบทของผู้เรียนนะคะเพราะฉะนั้นเนี่ยค่ะถ้ามองดูอย่างนี้แล้วนะคะถ้าเผื่อโรงเรียนใดจะไปพัฒนาหลักสูตรสถานศึกษาฐานสมรรถนะ ก็ย่อมทำได้นะคะทำได้โดยอะไรอันที่หนึ่งกำหนดสมรรถนะหลักที่เด็กของที่เราต้องการให้เด็กของเราเนี่ย เกิดหรือมีนะคะ หรือได้รับการพัฒนา แล้วก็กำหนดว่าผู้เรียน ขอบข่ายสาระการเรียนรู้ขั้นต่ำที่ผู้เรียนเนี่ยควรจะต้องรู้เนี่ยมีอะไร นะคะ แล้วก็ หลังจากนั้นเนี่ยก็คือครูก็จะต้อง มาเอาซ้ายกับเอาขวานะสมรรถนะหลักสมรรถนะเฉพาะมาประกอบนะคะกันเป็นเป้าหมายหรือผลลัพธ์ในการเรียนรู้นะคะแล้วก็พัฒนาไป แล้วก็จริงๆก็คือส่วนที่มันเป็นส่วนขั้นต่ำเนี่ยมันก็ควรจะไม่ใช่ควรจะเป็นเปอร์เซ็นต์นะคะเช่นสัดส่วนว่า เราควรจะให้เป็นความยืดหยุ่นนะคะของสถานศึกษา ตามที่สถานศึกษานั้นต้องการเนี่ยควรจะมีสักเท่าไหร่นะอันที่เป็นส่วนที่เป็น the must นะคะสำหรับนักเรียนทุกคนเนี่ยควรจะเป็นสักเท่าไหร่ นะส่วนที่ต้องการเติมตรงนี้ก็จะไม่เหมือนกันแต่ละแห่งก็แล้วแต่ว่าความต้องการของแต่ละที่นะคะตรงนี้ค่ะก็คือภาพโดยกว้างๆนะคะ ของหลักสูตร ซึ่งก็สามารถจะจัดทำเป็นหลักสูตรสถานศึกษาได้แต่อันนี้ก็คงต้อง ขึ้นกับนี่ค่ะขึ้นกับว่าเป็น อยู่ในโครงการของพรบพื้นที่นวัตกรรมหรือเปล่าถ้าเป็นอยู่ในพรบพื้นที่นวัตกรรมเนี่ยพรบนั้นเขาเอื้อให้ทดลองได้เพราะนั้นเราก็สามารถพัฒนาหลักสูตรที่มันเหมาะกับเด็กของเราจริงๆเนี่ยขึ้นมาได้นะคะแต่ถ้าเผื่อยังไม่ได้เป็นตรงนี้เนี่ยมันต้องอิงแกนกลางอยู่นะคะถ้าอิงแกนกลางอยู่เนี่ยจริงๆแล้วนะก็ทำได้ก็คือ เราก็เพิ่มสมรรถนะหลักนะคะทำให้สมรรถนะหลักเนี่ยมันชัดเจนขึ้นว่าเราต้องการยังไงไอ้สมรรถนะเฉพาะเรามีอยู่แล้วจริงๆสมรรถนะเฉพาะนี่คือ KSA แต่เดิมมันเป็น KSA ของ content เราก็ใช้ content ที่เขากำหนดนั่นแหละนะคะเอามาใช้ในการพัฒนาแต่ว่า แทนที่เราจะหยุดอยู่แค่ว่าให้มันได้ตาม content KSA หรือตัวชี้วัด KSA นั้นนะ เราอาจจะหลอมรวมแล้วก็ให้ทำให้มันเป็น C ซะ นะคะทำเป้าหมายให้มันเป็น C ซะแต่ว่า อยู่ในขอบข่ายนั้นนะคะหรืออีกวิธีหนึ่งก็คือว่า ไม่ต้องคิดของแกนกลาง นะลอง create ขึ้นมาเลยว่าถ้าทำตามหลักเนี่ยก็คือเอาตัว S เป็นเป้าหมายคิด S ก่อนแล้วก็ถึงค่อยมาเติมว่า K อะไร A อะไรอะไรอย่างเงี้ยนะคะสมมุติว่าเราคิดให้สบายๆโดยไม่ต้องมีกรอบก่อน นะคะ คิดเสร็จเรียบร้อยเสร็จทีนี้เราเช็คสิ่งที่เราคิด เช็คสิ่งที่เราคิดว่าไอ้สิ่งที่คิดเนี่ย ตรงเนี้ย ที่เราคิดขึ้นมานี่เนี่ยมันไปสอดคล้องกับมาตรฐานแล้วก็ตัวชี้วัดไหน เราก็ยกมาตรฐานและตัวชี้วัดนั้นเนี่ยมาประกบ นะคะก็คือเราก็สามารถที่จะตอบสนองต่อตัวชี้วัดและมาตรฐานได้ นะคะอันนี้ก็เป็นการคิดที่สองทางนะคะไปกลับ ไปมานะคะ ทำอย่างใดอย่างหนึ่งนะคะก็ได้แต่ว่า สิ่งที่เราจะพัฒนาได้ก็คือเด็กได้สมรรถนะเพิ่มขึ้น นะคะไม่ว่าในกรอบไหนก็ตาม ค่ะก็ คิดว่าน่าจะ เต็มที่แล้วเนาะ <laughs> ก็เราก็คิดว่าเราพยายามให้จุดที่ โรงเรียนจะไปคิดต่อได้นะคะที่เหลือก็เป็นหน้าที่ของทุกท่านนะคะที่จะช่วยกัน พัฒนาเด็กของเรานะคะตามแนวคิดนี้ค่ะทำได้มากน้อยเท่าไหร่ ก็คงต้องลองดูก่อนนะคะและเดี๋ยวประสบการณ์ก็คงช่วยสอนเราเองนะคะว่าเราควรจะปรับยืดหยุ่นยังไงมันถึงจะเหมาะสมนะคะ ค่ะได้องค์ความรู้ยังไงแล้วเนี่ย ก็ส่งให้ทางส่วนกลางด้วยก็ดีนะคะทางส่วนกลางเขาก็ อาจจะได้ข้อมูลที่จะเอาไปใช้ในการปรับปรุงหลักสูตรระดับชาตินะคะเพราะฉะนั้นถ้าอาจารย์ทำแล้วทุกท่านทำแล้วได้ผลเป็นยังไง พอใจไม่พอใจดีไม่ดีแค่ไหนเนี่ย ถ้าส่งข้อมูลกลับไปเนี่ยจะเป็นประโยชน์ต่อประเทศอีกระดับหนึ่งนอกจากในประโยชน์ต่อสถานศึกษาของเราเองนะคะค่ะก็คิดว่าน่าจะเหมาะสมนะคะสุดท้ายเลย นะสุดท้ายเลย สุดท้ายสรุปก็คือ competency based education ตัวการเปลี่ยนแปลงหลักนะคะก็คือ a shift หมายความว่ามันเป็นการเปลี่ยนมุมนะคะเปลี่ยนจาก knowledge to action เปลี่ยนจาก K มาเป็น SC นะฮะมาเป็น S และเป็น C เปลี่ยนจากความรู้มาสู่การปฏิบัติอันนี้เป็นการปรับ นะคะปรับ position หน่อยหนึ่งนะคะไม่ถึงกับเรียกว่าพลิกเลยนะเป็นเพียงแค่ปรับจุดของมันว่ามันคงจะตัวไหนมันคงจะยืนอยู่ตรงไหนนะคะ แล้ว ก็ขอให้มีความ อย่ากังวลใจนักในเรื่องที่ว่านักเรียนจะไม่ได้คอนเทนต์นะคะจริงๆแล้วถ้าทำลงมือทำจริงๆเนี่ย เราจะเห็นด้วยตาตัวเองว่าหนึ่งถ้านักเรียนมีตัว A และถ้าเราทำให้นักเรียนนะคะ เห็นว่าสามารถที่จะใช้ตัว เขาเนี่ยเป็นเจ้าของการเรียนรู้ของเขาเองทำให้เขารู้สึกว่าเขาเป็นเจ้าของการเรียนรู้ ทำให้เขาอยากรู้และทำให้เขารู้สึกว่าเขาเป็นเจ้าของการเรียนรู้ เขาจะ ตั้งใจที่จะศึกษาหาความรู้ด้วยตัวเองได้ นะแล้วจะพบว่าเทคโนโลยีจะเข้ามาช่วย นะจะเข้ามาช่วยในการเรียนรู้และความรู้ของนักเรียนเนี่ยจะกว้าง เขาจะมีความรู้มากกว่าที่ครูให้อีก <laughs> นะคะ อันนี้ก็ ต้องอาศัยว่าต้องลองทำดูนะคะแล้วก็ต้องค่อยๆพัฒนาดูไปสักพักแล้วก็จะเห็นการเปลี่ยนแปลงในตัวเด็กนะคะ ค่ะคิดว่าทุกคนหิวข้าวแล้วนะ ก็แถมนิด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  นี่ค่ะ เหมาะสมไหมหลักสูตรแบบนี้นะคะก็บอกว่า โลกตอนนี้ไม่ได้สนใจเลยนะคะว่าคุณรู้อะไรนะแต่โลกสนใจมากกว่าเขาสนใจว่าคุณจะสามารถทำอะไรได้กับสิ่งที่คุณรู้ อันนี้ก็คือ อะไรคะ ผู้จ้างงานทั้งหลายเนี่ยนะคะเขาอยากได้คนแบบนี้นะ คุณต้องสามารถทำอะไรได้ แต่พระเอกหน่อยพระเอกคนนี้บอกว่า นะคะรู้อย่างเดียว ไม่เพียงพอ นะ เราต้องนำมันมาปรับใช้ ความตั้งใจอย่างเดียว นั้นยังน้อยไป เราต้องลงมือทำอันนี้เข้าใจว่าเขาคงไม่ได้ศึกษาเรื่องสมรรถนะหรอก <laughs> นะคะ ก็เป็นนักแสดงในทีนี้อันนี้คือสิ่งที่มันเป็น concept ที่เขาเกิดขึ้นจากชีวิตของเขาจากการ เรียนรู้จากชีวิตจริงของเขาแล้วมันก็ยืนยันว่านะคะรู้อย่างเดียวไม่พอ นะคะเพราะนั้นก็เป็นหน้าที่ของพวกเราแล้วนะคะก็ช่วยเหลือเด็กไป อย่างมากที่สุดเท่าที่เราจะทำได้ค่ะขอบคุณค่ะตอนนี้ไปทานข้าวได้แล้ว ถามคุณเหรอ
ยังไม่ทัน